ครับสวัสดีครับวันที่ สิบสาม มิถุนายนสองห้าหกห้า จนแล้วว่าได้ถ่ายคลิปมาส่งของพอดีมื้อนี้มันมันจังไดเลยถ่ายให้เบิ่ง จักหน่อย มารถหกล้อบักใหญ่เลยมื้อนี้ มารถหกล้อบักใหญ่ เอากำลังผู้ชายมาสองคน สมัยใหม่บันไดบ่ต้องยกยาก เป็นบันไดที่ ไหลลงมาเลย รถหกล้อใหญ่เติบของน่าสิเต็มรถละมื้อนี่ลงเต็มหมดเลย มากับผู้จัดการ สองสาวผู้จัดการใหญ่มาคุม อาทิตย์ว่างหันขายดีเบียร์ แต่ว่าอาทิตย์นี้สิเป็นยังไงก็ ติดตาม เรื่อยๆต่อไป ครับ โอ้ ผมมันสิบ่ระเบิดติ วัยรุ่น ขับรถหกล้อขับรถส่งของมีแต่วัยรุ่นเฮาซุมื้อนี้ มีแต่คนเก่งๆ
จ้ะเพราะว่ามันโคตรอันเดียวกันสิมันโคตรอันนี้บ่ได้
เงิดอยู่ดอกผู้ขับรถใหญ่ได้
ถ้าอันนี้มันอันเดียวกันนะเฮาขึ้นบ่ได้
พูดแล้วโอ้ ที่ลาไปหับไปหับมันสิระเบิดไปหับไปดักไว้นี่ให้มันลงค่อยๆนิ่มๆบางนี้ เออเพิ่นถิ่มลงมา เออลัดไว้พูดไว้เออมันจังบ่ระเบิด เดี๋ยวเป็นฟองขึ้นมาโลด มันสิยากเด้บ่ได้หนีจากไงเด้ กินน้ำกันเหมือนวันนี้จัง <laughs> มาครับโยนลงมาโยนลงมา
เออยังเอายังไว้ต่างหากนะครับ เบียร์ เบียร์เราเอายังไว้กับลัง
โคตรอันนี้นะคะ
สมัย สมัยซุมื้อนี้ทำงานนำกันผัวเมียกันวัยรุ่นสร้างตัว
เอาไป
เป็นหยังอันเสียวผู้ใหม่มาส่งเรื่อยติล่ะ
ยา
เฮ้ยเป็นจังได เฮ้ยเอาเอาเพิ่นมาฝึกไว้เพื่อที่รู้จักสู่คนสู่คนไว้ติ บ่แม่นว่า มึงตัวสิไป จังหวัดอื่นติบัดนี้
ฝึกไปแล้วก็ ปล่อยแรงงานเองเลยพ่อ
อ๋อ
ไปเอารถมาแรงงานเองเลย เอาเรียกมองลงอยู่ จ้ะ
เนี่ย โอ้ขอทาไว้แนวนี่เนาะ ขอทาขอทา บุปวดแอว ปันเด มาม่าขายดี อาหารประจำชาติไทย
นี่เวลาครับ
นอกเหนือจากสินค้าถูกดีแล้วเขาก็มีน้ำมันขวดขวดละสี่สิบบาทน้ำมันแพงเนาะแม่นบ่โชเฟอร์ แพงคักน้ำมัน ร้านสามพี่น้องก็ ตำบลยางคำอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ ติดทางดำเส้นทางระหว่างมันจากับ ดอนมง มาแต่ดอนมง ข้างๆก็เป็น ร้านขายรถ มือสอง ร้านวัสดุก่อสร้าง ข้างหน้าเป็นตลาดนัดวันเสาร์กับวัน เออวันเสาร์หรอวันอังคาร ตอนนี้เปิดได้แต่วันเสาร์ ประมาณนี้สิแหละครับก็จะหลายเติบก็เลี้ยวง่ายดอกเพราะว่ามันเต็มรถ หมดแล้วบ่ครับอ๋อนี่หมดแล้วเพิ่นสิไปส่งร้าน อื่นอีกไปบ้านไหนบัดนี้
นี่ครับบ้านน้องแม่น้อง
หนองแวงติ
แว้งครับ
โอ้ใกล้ๆกัน
แล้วก็ต้องค่อยออกไปข้างนอกมัน
น้ำตาลได้ไหมคะ
เอามื้อนี้มีของซ้ำนี่วันจันทร์ ของส่งซ้ำนี่แล้วก็วันพฤหัสพอกันอีกครับ สวัสดีครับ